เฮ้ย
เอาตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยถอยถอย
เอาเฮ้
มังสุรนาถ อย่าหนีสิวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเก่งจริงก็ตามกูมาสิวะ
มังสุรนาถ
กูอยู่นี่เว้ย
ตามแน่ โอ้ย โอ้ย
อย่าอยู่เลยเป็นโอกาสของเจ้ามังโกครับเฮ้ยมังลายเข้ามาถีบ
โอ้ยตาย เฮ้ย
เดี๋ยว
มังสุรนาถ ตบหน้าพระนุชามังราย
บัดซบเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยมันเลอะ
ใครเลอะ กูเลอะ
กูต้องซักอีกเนี่ย
กูต้องพูด หายมึงดูดิเนี่ยเหนียวตั้งแต่หัวยันไข่เลยตอนเนี้ย
ก็เรื่องของมึงตัวมึง เฮ้ย มึงนี่แอคกับกูมากเลยนะฮะมึงเก่งเหรอ
จับก็ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมอ่ะ
แกวเก็บไว้ที่บ้านแล้ว มันกลัวไปสัญจรมันมึง
โห พอดีกับเมียแล้วแอคใหญ่
อยู่เฉย เสด็จพี่ ตบก็มอมทำไม
ยังจะถามอีกแล้วมังลายว่าตบทำไม บอกเหตุผลอันสมควรมาเดี๋ยวนี้ ว่าทำไม เจ้าถึงมายั้งดาบของไอ้มังโปไว้ ถ้าเหตุผลของเจ้าไม่ดีพอ พี่จะสั่งให้ราชมัน กุมตัวจะไปลงโทษตามอาญาศึก
เสด็จพี่ก็ประจักษ์แล้วไม่ใช่เหรอ ฝีมือของแม่ทัพขุนไกร มีทหารคนหนึ่งคนใดบ้างที่สามารถสู้แม่ทัพขุนไกรได้ จะมีก็แต่พวกที่ดีแต่ปาก พูดได้แต่ทำไม่ได้ และฝีมือแบบนี้ เสด็จพี่จะไม่เสียดายเชียวหรือความคิดของกระหม่อมอยากให้เสด็จพี่พาตัวแม่ทัพขุนไกรเดินทางกลับตองอูประเทศ แล้วให้ขุนไกรเป็นครูฝึกดาบให้กับชาวตองอู อย่าว่ากรุงศรีอยุธยาเลย ถ้าทหารของเราเก่ง ได้ครึ่งของแม่ทัพขุนไกรทั่วทั้ง12 ปันนา ต่างต้องสิโลลาภต่อเรานะพุทธเจ้าค่ะ
มังลาย เหตุผลของเจ้าข้อนี้ ที่ไม่อาจปฏิเสธ